กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราจะพากันไปส่องคอมเมนต์เกี่ยวกับ Collab Stage Team Lisa Kick Back ละกันนะครับผม ไปดูด้านฝั่งความเห็นเลยละกันนะฮะความเห็นที่หนึ่งนะฮะได้ตอบกลับว่า ดีมากลิซ่าไม่แย่งลายเด็กฝึกแบบออกมาเต้นเท่ๆแต่มาแนวหญิงหวานแสบซ่าแทนทำให้มีความต่างที่ลงตัวชอบครับเพลงดีด้วย ความเห็นต่อไปนะครับผม การตัดต่อละมุนดูเนียนตาไปหมด สำคัญเลยเหมือนเปิดให้เด็กฝึกโชว์พาวกันเต็มหน่วยรอบนี้ภาพรวมดีเลย ความคิดเห็นต่อไปนะครับผม น้องมาไม่เยอะแต่ทุกฉากที่ออกคือต้องกรี๊ดให้จริงๆนอกจากลายเต้นสวยมากแล้วการแสดงออกทางสีหน้าคือดีมากๆสะกดคนให้ต้องมองจริงๆรอโซโล่ของน้องลิสไม่ไหวแล้ว ความเห็นต่อไปนะครับ เลิศมากๆดูแบบเพลินๆดี เป็นการแบ่ง part กันเต้นคนละฝั่งที่ไม่แย่งซีนกันเลยเพราะฝั่งน้องๆผู้ชายก็เน้นท่าที่แข็งแรงลิซ่าก็น่ารักผสมกับเท่เต้นแบบแซ่บซ่า มัดแกะสองข้างคล้ายๆกับเซเลอร์มูนเลย ความคิดเห็นต่อไปนะครับผม ลุคนี้น่ารักมากใน IG ก็คืออย่างเท่การตัดต่อดีมากเปิดทางให้เด็กฝึกเยอะด้วยแต่เสียดายมากๆที่ติดโควิดการเป็น mentor มันต้องเจอกันเต้นด้วยกันถึงจะได้อรรถรสกว่า เสียดาย MV ฝั่งเด็กฝึกสีจืดไปหน่อยฉากด้านหลังก็เรียบไปน่าจะลงทุนทำ CG หน่อยสไตล์ MV จริงๆอยู่ในกล่องแต่ภาพรวมการเต้นของเด็กฝึกและการร้องดีมากๆซีนของลิซ่าก็เด่นยังรู้สึกว่าดูแป๊บเดียวก็จบแล้วน่าจะยาวกว่านี้ อีกความคิดเห็นต่อไปนะครับ ชอบ stage Collab Stage ปีนี้มากกว่าปีที่แล้วดูเป็นเรื่องเป็นราวเป็นกล่องที่มีเรื่องราวลิซ่าคือเก่งเหมือนเดิมเพลงนี้ผลตอบรับดีเลยทั้งตัวเด็กฝึกลิซ่าหรือแม้แต่เตนที่มาสอนเต้นโดยตรงพูดไปก็ใจหายนะรายการใกล้จะจบแล้วตั้งหน้าตั้งตารอโซโล่ของหนูแล้วนะ ความคิดเห็นต่อไปนะครับผม ดูสนุกตั้งแต่เปิดตัวจน Mentor Evolution ไม่มีช่วงน่าเบื่อเลยเลโก้ก็น่ารักมากๆน้องๆทุกคนก็เก่งเหมาะกับ stage มากนี่วนดูได้เรื่อยๆเลยเป๊ะโปแอบอยากให้ซาเจียร้องนิดนึงก็ยังดีอยากฟัง ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับสามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผมคลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ